เรามาเช็ค ข้อมูลทางกฎหมายกันนะครับในคดีเคสที่ครูเนี่ยลวนลามเด็กนะครับโดยถ้าหากว่าเด็กทำการบ้านผิดเนี่ยเขาก็จะให้เป็นการเปิดกระโปรงแทนการตีนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำอนาจารนะครับในการทำอนาจารเนี่ยจะเป็นอาจารย์ของเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีนะครับเรามาดูกันว่า ในประมวลกฎหมายอาญานะครับที่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการทำอนาจารเนี่ยนะครับจะอยู่ในกฎหมายอาญานะครับจะมีอยู่ในภาคที่สองนะครับเพราะภาคแรกจะเป็นภาคทั่วไปภาคที่สองอันนี้จะเป็นภาคความผิดนะครับภาคความผิดปุ๊บในแต่ละในภาคความผิดเนี่ยมันก็จะมีลักษณะต่างๆว่ามีความผิดฐานความมั่นคงฐานก่อการร้ายฐานการปกครองนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะที่ เก้านะครับลักษณะที่เก้า ลักษณะนี้ก็คือว่าเป็นลักษณะที่มีความผิดเกี่ยวกับทางเพศนะครับเป็นกฎหมายอาญานะครับ ภาคสองลักษณะเก้านะครับซึ่งในลักษณะนี้เนี่ยมันจะมีมาตราเนี่ยนะครับตั้งแต่สองเจ็ดหกถึงสองแปด เจ็ดนะครับ มีทั้งหมดสิบเอ็ดมาตราด้วยกันนะครับเรามาดูมาตราสองเจ็ดหกกันนะฮะมาตราสองเจ็ดหกเนี่ยก็คืออันนี้เริ่มมาตราแรกของลักษณะนี้เลยนะครับก็คือว่าเกี่ยวกับทางเพศเนี่ยนะครับก็จะเป็นมาตราที่เกี่ยวกับเรื่องของการกระทำข่มขืนชำเรานะครับนะในเคสนี้เนี่ยไม่ได้ข่มขืนทำชำเรานะฮะก็คือว่าจากข่าวนะฮะจะเป็นตามมาตราที่เป็นสองแปดเก้านะครับสองแปดเก้าเรามาดูกันว่าครูคนนี้เนี่ยจะมีความผิดอย่างไรบ้างนะครับสองแปดเก้าเนี่ยเขาระบุไว้มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีหกวรรคด้วยกันนะครับเอาวรรคแรกก่อนวรรคแรกเขาบอกว่าอายุสิบห้าปีนะครับในเคสเนี่ยเป็นเคสเด็กสี่ขวบอายุต้องเป็นวรรคที่สองก็คือไม่เกินสิบสามปีนะครับอนาจารเนี่ยเราแบ่งสิบสามกับสิบห้านะครับในมาตรานี้นะสองเจ็ดเก้าเนี่ยเราแบ่งสิบสามกับสิบห้านะครับคนนี้เนี่ยจะเป็นอยู่ในวรรคสองก็คือวรรคนี้นะครับก็คือว่าเด็กไม่เกินสิบสามปีนะครับแล้วมาดูเทียบนิดหนึ่งแล้วกันว่าถ้าเด็กไม่เกินสิบห้าปีคือโตขึ้นมานิดหนึ่งเนี่ยเขาให้จำคุกไม่เกินสิบปี นะครับโทษจำคุกไม่เกินสิบปีนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นเด็กสิบสามเนี่ย โทษเขาระบุว่าเป็นจำคุกหนึ่งปีถึงสิบปีพูดง่ายว่ามีโทษขั้นต่ำนะฮะเมื่อกี้เนี่ยถ้าเป็นสิบห้าเนี่ยไม่มีระบุโทษขั้นต่ำนะครับไม่มีระบุโทษจำคุกขั้นต่ำนะแต่ว่าถ้าเป็นต่ำกว่าสิบสามปีเนี่ยเขาเริ่มมีระบุจำคุกขั้นต่ำนะคืออย่างน้อยต้องหนึ่งปีจนถึงสิบปีด้วยกันนะครับวรรคต่อไปเขาบอกว่าถ้าทำการโดยการขู่เข็นนะครับหรือประทุษร้ายนะครับนะซึ่งอันนี้ไม่มีนะข้อนี้เนี่ยถ้าจากถ้าฟังจากเนื้อหาแล้วเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเด็กเนี่ยเขายินยอมนะครับก็คือเอ่อล่อลวงมีการล่อลวงหรือเอ่อเขา ถ้าเป็นจากผอ.เขาบอกนะเขาบอกว่า ครูเนี่ยเหมือนกับสนิทกับเด็กอะไรเงี้ยแล้วก็บอกให้เด็กมีเอ่อเปิดกระโปรงนะครับเอาศีรษะมาอยู่ใกล้ๆบริเวณเป้านะฮะซึ่งอันนี้ไม่มีการขู่เข็นนะครับแต่เรามาดูนิดนึงว่าถ้ามีการขู่เข็นเนี่ยเขาจะเพิ่มจากเมื่อกี้หนึ่งปี ถึงสิบห้าปีนะครับพูดง่ายๆว่าเพิ่มขั้นสูง เพิ่มจำคุกขั้นสูงจากสิบเป็นสิบห้าแล้วนะนะครับถ้ามีการขู่เข็นนะครับแต่ถ้าโอ้วรรคนี้คือวรรครุนแรงเลยนะฮะก็คือว่าถ้าหากว่ามีการใช้วัตถุใดๆนะครับหรืออวัยวะเนี่ยนะครับ ล่วงเกินนะล่วงล้ำอวัยวะเพศหรือทวารหนักนะครับอันนี้เนี่ยขั้นต่ำนี่เขาเขาปรับเป็น สิบห้าถึงยี่สิบ เลยนะครับคือว่ามีขั้นต่ำด้วยนะแล้วก็มีขั้นสูงปรับขึ้นนะครับนะส่วนวรรคต่อไป ในกรณีถ้าหากว่าเด็กไม่ถึงสิบสามปีนะเมื่อกี้เนี่ยถ้าเด็กเกินสิบสามปีเนี่ยก็โดน ขั้นต่ำปรับสูงขึ้นเป็นห้าปีขั้นสูงปรับสูงขึ้นเป็นยี่สิบปีนะครับแต่ถ้าเด็กไม่เกินสิบสามปีซึ่งในกรณีนี้สมมุติถ้าในเคสนี้เนี่ยนะครับได้ประวัติหรือไปซักประวัติแล้วเนี่ยมีการมีวัตถุหรือมีอวัยวะเนี่ยล่วงล้ำเข้าไปอวัยวะเพศเนี่ย จำคุกปรับขั้นต่ำเป็น เจ็ดถึงยี่สิบ ปีเลยนะครับ เจ็ดถึงยี่สิบ นะครับ นะเพราะฉะนั้นสรุปก็คือเคสนี้เนี่ยถ้าหากว่ามีอะไรเข้าไปนะครับ เจ็ดถึงยี่สิบ แต่ถ้าหากว่าไม่มีอะไรเข้าไปเนี่ยจะเป็น หนึ่งถึงสิบ นะครับจะเป็น หนึ่งถึงสิบ ปีนะครับแล้วก็วรรคสุดท้ายเนี่ยจะเป็นวรรคที่ถ้าถ้ามีการข่มขู่นะครับหรือว่ามีบอกว่าให้ทำให้ผู้เสียหายเนี่ยมีความเข้าใจว่ามีวัตถุระเบิดหรือว่ามีปืนผู้ที่มีการข่มขู่เนี่ยอันนี้จะปรับเพิ่มขึ้นเป็น สิบถึงยี่สิบ ปีนะครับ หลังจากที่เรามาดูข้อกฎหมายแล้วเพราะฉะนั้นสรุปในเคสนี้ก็เป็นมาตรา สองเจ็ดเก้า นะครับวรรคสองนะฮะอายุไม่เกินสิบสามปีนะโทษจำคุกของของครูคนนี้เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะ หนึ่งถึงสิบ ปีนะครับนะสองเจ็ดเก้า วรรคสอง โทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปีนะครับเราก็มาดูอีกว่า ในกรณีถ้าหากว่าเราเกิดมีลูกเวลาเราดูข่าวปุ๊บแล้วเราก็เริ่มกลัวแล้วเฮ้ยลูกเราไปโรงเรียนนะครับ จะโดนอะไรหรือเปล่าเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าวิธีการป้องกันเนี่ยนะครับแม้ว่าลูกเราตัวเล็กเนี่ยนะฮะนะ อย่างคนยังรู้สึกว่าเอ้ยอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ อันนี้จากที่เขาแนะนำก็คือหนึ่งสอนให้ลูกเนี่ยรู้จักร่างกายตนเองด้วยนะครับนะให้ลูกรู้เลยว่าถ้าเป็นผู้ชายก็ นะข้างหน้านะครับ ผู้หญิงนะครับหรือว่ารู้จักก้นนะครับให้รู้ว่าอันนี้มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับไม่ให้ใครมาแตะต้องอันนี้ต้องสอนก่อนเลยนะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะบอกเลยว่านี่คือพื้นที่ส่วนตัวของเรานะครับนะแล้วก็ต้องสอนให้รู้จัก ว่าจุดไหน แยกแยะสัมผัสที่ควรหรือที่ไม่ควรอันนี้ก็เหมือนกันก็คือว่าสอนให้รู้ว่าอันนี้คือว่าที่สำคัญนะครับนะไม่บังคับไม่ให้ ให้ลูกกอดหรือหอมคนอื่นไม่ให้ใครยินยอมมาหอมอะไรเงี้ยนะครับนะอันที่สี่ก็เหมือนกันให้รู้จักปฏิเสธนะครับนะอย่างเงี้ยถ้าครูเขาบอกว่าเฮ้ยมา มาเปิดกระโปรงอันนี้เราต้องปฏิเสธเด็กก็ต้องปฏิเสธนะครับนะแล้วก็สอนให้บอกพ่อแม่ทันทีเมื่อมีการละเมิดนะครับนะก็คือว่าอย่าไปกลัวหรือว่า ไม่กล้าที่จะบอกนะครับจนเวลาล่วงเลยไปนะครับแล้วก็แต่ถ้าหากว่าอันนี้หมายถึงกรณีถ้าหากว่า ถูกล่วงละเมิดมาละต้องทำยังไงบ้างอันดับแรกเลยเนี่ยถ้าหากว่าลูกเขามาแจ้งก็ต้องพร้อมรับฟังสิ่งที่ลูกเขาเล่าให้ฟังนะครับไม่ต้องไปเค้นไม่ต้องไปตกอกตกใจก็คือว่า ให้ให้เขาเล่ามาจะได้รู้ประวัติทั้งหมดรู้ทั้งหมดว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไม่ ไม่รับฟังด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาไม่โต้แย้งอะไรนะครับเด็กเขาจะได้เชื่อมั่นในการเล่าให้ฟังทั้งหมดนะครับ แล้วก็ต้องถามหาว่าใครเป็นคนกระทำนะครับแต่ว่าอย่าไปคาดคั้นเด็กบางทีเด็กเขาจะยิ่งกลัวเพราะพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าหากว่า คนทำเนี่ยเขาก็มักจะบอกกับ เด็กหรือผู้เสียหายว่าห้ามบอกใครนะครับนะแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็พาเด็กไปตรวจหลักฐานอันนี้ก็สำคัญนะครับในกรณีถ้าหากว่า คิดว่ามีการกระทำ ชำเราหรือคิดว่ามีอะไรเงี้ยเราต้องรีบพาไป ไปไป ไปตรวจก่อนนะครับยังไม่ต้องที่จะไปชำระล้างร่างกายอะไรเพื่อให้เก็บหลักฐานก่อนบางทีเผื่อมีหลักฐานมี ดี เอ็น เอ เก็บตรวจโรคตรวจครรภ์อะไรด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของการทำอนาจารสมมุติว่าอย่างในเคสนี้เนี่ยนะฮะ ที่ผอ.เขาบอกว่า ครูเนี่ยสนิทกันนะครับแล้วก็เหมือนกับเป็นการหยอกล้อกันเราก็มาดูคำว่าอนาจารซึ่งในกฎหมายข้อนี้เนี่ยเขาพูดถึงคำว่าอนาจารนะครับอนาจารเนี่ยครอบคลุมถึงอะไรบ้างนะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็แบ่งเป็นอย่างเช่นว่าอาจารย์อนาจารเนี่ยเริ่มตั้งแต่สายตาวาจากายแล้วก็คำพูดหรือ text ก็มีด้วยนะครับอย่างเช่นการส่ง text ส่งรูปภาพนะครับ เรามาดูอย่างในเคสนี้ก่อนอ่ะเคสนี้เนี่ยกระทำทางสายตาสายตาคืออะไรครับแค่มองช้อนใต้กระโปรงนี่ก็ถือว่าอนาจารแล้วนะครับ นะสายตานะอันนี้คือสายตาอันที่สองคือวาจาวาจาเนี่ยอย่างเช่น วิจารณ์สวดทรงนะครับ ชักชวนให้เป็นในในที่ลับตานะฮะอันที่อันที่สามอันนี้เข้าเลยนะครับเป็นการกระทำทางกายนะครับการทำทางกายเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการหยอกล้อโดยการแตะเนื้อต้องตัวอันนี้โดนละนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยต้องถ้าถ้าหากว่าอาจจะแจ้งก็ต้องก็ต้องมีพฤติกรรมอันนี้คือพฤติกรรมเลยคือว่ามีการหยอกล้อแตะตัวนะครับแล้วก็ดึงคนมานั่งตักอันนี้ก็โดนละนะครับนะอันนี้เนี่ย ซึ่งผอ.เนี่ยเขาบอกว่า มีการอันนี้คือผอ.ที่เขาเขาให้สัมภาษณ์นะครับนะก็บอกว่ามีเป็นแค่การหยอกล้ออะไรกันนะครับ ว่าการหยอกล้อเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สมควรนะครับเพราะถ้าหากว่าสมมติว่าไม่ ทำการบ้านทำผิดอะไรเงี้ยนะครับ ครูเนี่ยนะครับก็อาจจะลงโทษนะครับหรือว่าสั่งสอนเด็กนะครับตีหรือว่าตีเบาๆไม่ใช่ว่าตีแรงอะไรเงี้ยนะครับนะหรือ วิธีอื่นที่ไม่ใช่เป็นการ ทำในการเปิดกระโปรงแบบนี้นะครับก็วันนี้ก็ขอจบในเรื่องของการเช็ค มาตราทางกฎหมายแล้วก็ประมวลความผิดต่างๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างก็อย่าลืมสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ subscribe นะครับอย่าลืมช่วย subscribe แล้วก็ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยแชร์คลิปนี้ด้วยครับขอบคุณครับ